เพิ่นว่ามีสามีดี คักกว่าถืกรางวัลที่ 1 เลขท้ายสามโตก็บ่ปาน มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งสามีตัวอย่างค่ะ ลาวกำลังสิเด็ด นี่ค่ะ ใบยานางค่ะ สิมาเฮ็ดอาหาร เฮ็ดแนวกินค่ะ เฮ็ดแกงหน่อไม้สู่เมีย สู่ลูก แล้วก็สู่พ่อเฒ่าแม่เฒ่าค่ะ มาเบิ่งสวนบักนาวของเฮาข้างๆ ข้างๆ ข้างยานางเนาะ อุ้ย ดกอีหลีค่ะ บักนาวปีนี้เนาะ พี่น้องเฮือนใดบ่มีกินกะมาเอาได้เด้อค่ะ นี่ลาวเตรียมหน่อไม้ไว้แล้ว ลาวก็ไปขอหน่อไม้จากแม่เฒ่าน้อยลาวค่ะ หวานๆ อันนี้คือต้นบอนค่ะ แล้วก็เห็ดลาวเตรียมไว้สิใส่แกงหน่อไม้ค่ะ นี่ค่ะ เตรียมมาครบเซตค่ะ ขาดบ่ได้ผักขาค่ะ ชะอม ผักอีตู่ ของหอมของแซ่บค่ะ ก็เฮ็ดหน้าที่เมียจักหน่อยเนาะ เก็บไปให้ลาวนะคะ ไว้ถ้าใส่จักหน่อย เห็นว่าเฮ็ดบ่เป็นบ่แซ่บ ก็พอได้ใช้ได้ย้อนอยู่จักหน่อยอยู่นะคะเนาะ นี่ค่ะ ลาวก็สิมาเตรียมยานางนะคะ คั้นยานางของลาว ลาวใช้แบบสูตรโบราณเด้ บ่มีเครื่องปั่นนะคะ ลาวสิเอามาตำตำตำกับสากใหญ่ลาวนี่ล่ะ แล้วลาวก็สิไปคั้นนะคะ ใส่ข้าวเบือลงไปพร้อมนะคะ จากนั้นลาวก็สิมาเตรียมเห็ดค่ะ ระหว่างเตรียมเห็ดลาวก็บ่แนมเบิ่งเห็ดเด้ เพราะว่าลาวซอมลูกลาวนะคะ กำลังเล่นกันอยู่นะคะ เสียงดัง ระหว่างนี้อีหล่าคนงามนะคะ ก็มาย่างปลาเนาะ ไฟยังเหลืออยู่จากลาวต้มหน่อไม้นะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ เฮ้ย ดีขนาดเลย มีสามีตัวอย่าง เมียก็นั่งซดเนี่ยค่ะ บักม่วงถ่าแซ่บๆ นะคะ ได้บักม่วงมา ซดใส่น้ำปลาแดก ใส่ข้าวคั่ว ใส่บักพริกผงลงไป แซ่บคักอีหลีพี่น้อง บักม่วงหน้านี้กำลังสิดกๆ เนาะค่ะ มันๆ เหิมๆ จักหน่อย นี่ซิมแล้วค่ะ แกงหน่อไม้ซวบเข้าไป แซ่บว่าซั่นลาวว่า นี่ล่ะ อั่วตั๋วนะคะ ใส่บอนใส่ครบทุกอย่าง มาเด้อ มากินนำกันจ้า บาดนี้แซ่บๆ